น้องๆครับ การจับกลุ่มรวมตัวกันแล้วสร้างความดีสร้างประโยชน์ให้กับสังคม ถือเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมจริงๆนะครับ แต่การรวมตัวกันแล้วไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น ในบางครั้งนะครับ ถึงแม้ว่าจะดูเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่กลายเป็นเรื่องผิดกฎหมายบ้านเมืองครับ เพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆคิดก่อนทำ
เฮ้ยเย็นเนี้ยเล่นเกมกันเปล่า
แล้วแกมีเงินเหรอ
นั่นไง มาแล้ว
เวลาผมกับเพื่อนรวมกลุ่มกัน
การ
ผมก็จะไปเล่นเกมที่ห้าง แล้วเวลาพวกผมไม่มีตังค์พวกผมก็จะไถเด็กนักเรียน รุ่นน้อง อาจจะได้เป็นตังค์มั่ง เป็นโทรศัพท์มั่งก็เอาไปขาย
เฮ้ย มีเงินเท่าไหร่อ่ะเอามา
ผมเหลือแค่ยี่สิบบาท ผมต้องจ่ายค่ารถกลับบ้านนะครับ
จะหยิบให้ดีๆหรืออยากเจ็บตัวก่อนฮะ
พ่อแม่น้องเขาก็ไม่เอาเรื่องอะไร เพราะเห็นเป็นเรื่องเล็กน้อย
เออ ต้องอย่างนี้นี่จะได้ไม่เจ็บตัว เราไป
เจกับเพื่อนร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายเด็กนักเรียน แต่ร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่สามคนขึ้นไป จึงเป็นความผิดฐานร่วมกันปล้นทรัพย์โดยใช้อาวุธ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สิบสอง ปีถึง ยี่สิบ ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท ถ้าผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บสาหัส ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี ถ้าผู้เสียหายตาย ผู้กระทำต้องระวังโทษประหารชีวิต เงินเล็กน้อยที่ปล้นได้มา ถึงแม้ผู้เสียหายจะไม่ยอมเอาความ แต่เป็นความผิดอาญาซึ่งไม่สามารถยอมความได้ เจกับเพื่อนต้องรับโทษตามกฎหมายครับ
ไอ้เงินที่ผมได้มาจากพวกน้องๆ ไปเล่นแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วครับ มันไม่คุ้มกันเลยที่ผมต้องไปเสียอนาคต พ่อแม่ผมก็ต้องเสียใจ
ก็เสียใจมากลูกไปทำอย่างนี้ ก็ส่งเขาไปโรงเรียน คิดว่าจะได้ไปเป็นคนดี เงินเราก็ให้ไปอยู่วันหนึ่งก็ร้อยสองร้อยแล้วแต่ก็ไม่คิดว่าลูกจะไปข่มขู่เด็กอีกฝากเตือนลูกๆหลานๆทุกคนอย่าเอาเยี่ยงอย่าง คิดว่าเล็กๆน้อยๆคิดว่าไม่ผิดอะไรมากนั่นแหละ แต่ที่ทางกฎหมายมันมีโทษหนักทีเดียว
น้องๆลองคิดดูนะครับ ถ้าเราอยากได้ทรัพย์สินของคนอื่นมาเป็นของเราเอง ในทางกลับกัน ถ้าของของเราถูกขโมยหรือถูกลักไป เราจะรู้สึกอย่างไร คงไม่พอใจแน่นอน ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็เช่นกันที่ชอบให้ลูกพกพาทรัพย์สินมีค่าติดตัวไป ต้องระวังนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับลูกหลานท่านได้ วันนี้ผมคงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่กับรู้ก่อนผิด คิดก่อนทำ วันนี้สวัสดีครับ